ในปัจจุบันนี้หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับก็มีความพยายามที่จะแย่งชิงพื้นที่ในใจลูกค้า เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าและโน้มน้าวเพื่อให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการอีกครั้งครับ
Service Mind.
ผมกรณ์ คันชัยดอกไม้ เรามาเรียนรู้เรื่อง Service Mind ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักหรือว่าเคยได้ยินคำว่า Service Mind กันมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าคำนี้มีการพูดถึงอย่างแพร่หลายในแวดวงของคนทำงานด้านการให้บริการครับ หากมีการแปลความหมายตามคำนะครับ Service แปลว่าการบริการ Mind แปลว่าจิตใจ เมื่อนำมารวมกันแล้ว Service Mind จึงมีความหมายว่าการมีจิตใจในการให้บริการครับ ซึ่งคำนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการให้บริการ เพราะการที่เราจะเป็นนักบริการที่ดีนั้นจำเป็นที่จะต้องมีหัวใจของการเป็นนักบริการหรือว่าผู้ให้บริการครับ เพราะว่าหากเราทำงานด้วยใจแล้ว สิ่งที่ออกมานั้นจะทำให้การบริการเป็นไปอย่างเต็มที่เป็นไปอย่างราบรื่นและผู้รับบริการก็จะมีความพึงพอใจและประทับใจครับ การที่เรามี Service Mind นั้น นอกจากมันจะเกิดขึ้นข้างในแล้ว มันยังแสดงออกมาภายนอกด้วย จะแสดงออกมาอย่างไรนั่นแหละครับ การที่เราให้บริการด้วยหัวใจนั้น มันก็จะแสดงออกมาผ่านรอยยิ้ม ด้วยบุคลิกที่ร่าเริงแจ่มใสเป็นมิตร และก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีด้วยครับ ดังนั้นจึงถือได้ว่า Service Mind นั้นเป็นพื้นฐานของการให้บริการนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราให้บริการที่ออกมาจากหัวใจ บริการที่เต็มไปด้วยความเต็มใจ สิ่งเหล่านั้นก็จะแสดงออกสู่ภายนอก จะส่งผลให้เราสามารถให้บริการด้วยรอยยิ้ม ด้วยความเต็มใจและพร้อมรับมือกับทุกๆสถานการณ์ครับ ในปัจจุบันนี้หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับก็มีความพยายามที่จะแย่งชิงพื้นที่ในใจลูกค้า เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าและโน้มน้าวเพื่อให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการอีกครั้งครับ ในบริบทของกอพก็เช่นเดียวกัน หากสามารถสร้างความพึงพอใจ สร้างความผูกพันภักดีให้กับลูกค้าได้ เวลาที่กอพดำเนินงานตามนโยบายต่างๆ หรือว่าโครงการต่างๆ ก็จะได้การยอมรับสนับสนุนจากลูกค้าและผู้มีส่วนได้เสียครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากลูกค้ามาใช้บริการแล้วไม่เกิดความประทับใจ ก็จะไปหาแหล่งให้บริการใหม่ พร้อมกับบอกต่อไปยังคนอื่นด้วย ดังนั้นความพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจของลูกค้าจึงมีผลกระทบโดยตรงต่อองค์กรครับ องค์กรต่างๆจึงพัฒนาการให้บริการอย่างเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ และการบริการจึงกลายมาเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินงานครับ และปัจจัยความสำเร็จอย่างยั่งยืนขององค์กร คือการทำให้พนักงานในองค์กรทุกๆคนนั้นมีหัวใจในการให้บริการหรือว่ามี Service Mind ครับ มีนักคิดนักเขียนหลายท่านนะครับที่นำเอาคำว่า Service Mind นั้นมาให้ความหมายในแต่ละตัวอักษร เพื่อที่จะขยายความว่าการเป็นนักบริการที่มี Service Mind จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ ตัวอักษรตัวแรกก็คือตัว S ครับ Smile หรือว่ารอยยิ้ม นักบริการที่ดีต้องมีบุคลิกยิ้มแย้มแจ่มใส ดูเป็นมิตรน่าคบหาครับและการที่เรากำลังยิ้มอยู่นั้นก็จะสามารถสื่อสารไปจนถึงคำพูด การสนทนา แม้ว่าในขณะนั้นไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่ว่าหากเราพูดด้วยรอยยิ้มผู้รับสารก็จะสามารถสัมผัสได้เช่นเดียวกันครับ ตัวที่สองก็คือตัว E นะครับ enthusiasm นะครับ คำนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันนัก แต่ถ้าแปลตามความหมายคือความกระตือรือร้น การเอาใจใส่ผู้รับบริการครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับมันหมดยุคของคำว่าเช้าชามเย็นชาม หรือว่าระบบราชการที่ล่าช้า นักบริการที่ดีจะต้องมีความกระตือรือร้นตื่นตัว พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ ตัว R หรือว่า Rapidness หรือว่าความรวดเร็วครับ ความรวดเร็วในที่นี้ต้องเป็นความรวดเร็วที่มาพร้อมกับคุณภาพ เพราะว่าคนในยุคนี้นั้นทุกอย่างต้องเร่งรีบแข่งขัน ลูกค้าไม่มีเวลามากพอที่จะมารอรับบริการจากเราครับ ดังนั้นหน่วยงานองค์กรต่างๆ จึงมักกำกับการให้บริการด้วย เอส แอล เอ หรือว่า Service Level Agreement หรือว่าข้อตกลงในการให้บริการ และหน่วยงานต่างๆครับก็มีความพยายามที่จะพัฒนาการให้บริการได้รวดเร็วมากกว่า เอส แอล เอ ที่กำหนดไว้ด้วยครับ V หรือว่า Value หรือว่าการสร้างคุณค่าให้กับการบริการครับ เราต้องคิดเสมอว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อจะเพิ่มคุณค่า เพิ่มมูลค่าให้กับการบริการ ให้ลูกค้าสามารถได้รับอะไรกลับไปมากกว่างานบริการที่เขาต้องการเข้ามาติดต่อ เช่น มาจ่ายค่าน้ำมาชำระค่าน้ำก็ได้กลับไปกว่าการจ่ายค่าน้ำ มาขอติดตั้งก็ได้กลับไปมากกว่าการขอติดตั้งประปา สิ่งที่ได้กลับไปเพิ่มเติมนั้นก็คือความประทับใจครับ เมื่อลูกค้าเกิดความประทับใจก็จะมีการบอกต่อ จะมีการมององค์กรของเราหน่วยงานของเราเป็นหน่วยงานที่ให้บริการอย่างมีคุณภาพ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้หน่วยงานองค์กรต่างๆ และนักบริการทุกคนจำเป็นที่จะมองหาวิธีในการสร้างมูลค่าให้กับงานบริการที่ทำอยู่ครับ ตัว I หรือว่า impression หรือว่าการสร้างความประทับใจ โดยเฉพาะ first impression หรือว่าการสร้างความประทับใจในแรกพบนั้น ถือว่าเป็นส่วนสำคัญครับ ซึ่งเราสามารถสร้าง first impression ได้ง่ายๆ โดยการพัฒนาบุคลิกภาพลักษณะภายนอกของเราให้น่าประทับใจ เช่น ความสุภาพเรียบร้อย การแต่งกาย ความสะอาด การยิ้มแย้มแจ่มใส สิ่งเหล่านี้คือการสร้าง first impression ง่ายๆ ให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการกับเราครับ ตัว C Courtesy หรือว่าความสุภาพอ่อนโยน ซึ่งจะช่วยให้ผู้พบเห็นนั้นเกิดความประทับใจ โดยเฉพาะคนไทยครับ การไหว้ถือเป็นมารยาทที่งดงาม และจะช่วยทำให้ผู้ใหญ่นั้นเกิดความรักความเอ็นดู และสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้มารับบริการได้ด้วยนะครับ E Endurance หรือว่าความอดทนครับ ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างมากสำหรับผู้ให้บริการ หลายท่านคงเคยพบเจอนะครับ เวลาที่มีลูกค้าเข้ามาร้องเรียนนั้น มักมาด้วยอารมณ์ร้อน ซึ่งถ้าหากเราไม่มีความอดทน ก็อาจจะทำให้เกิดข้อพิพาทกันได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอลูกค้าที่เข้ามาด้วยปัญหาและมาด้วยอารมณ์ที่กำลังร้อนอยู่นั้น เรายิ่งจะต้องอดทน ควบคุมอารมณ์ เอาน้ำเย็นเข้าลูบก็จะสามารถช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือคำว่า Service นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำว่า Mind นั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ Mind ตัวแรกก็คือตัว M ครับ หรือย่อมาจาก Make Believe หรือว่าการมีความเชื่อในสิ่งที่ดีงาม เชื่อว่าการบริการหรือสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเป็นการส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับผู้รับบริการหรือว่าลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเป็นการส่งมอบสิ่งที่ดี ก็จะทำให้เราทำงานอย่างมีความสุข แน่นอนว่าเมื่อเราทำงานอย่างมีความสุข มันก็จะเป็นการส่งมอบความสุขผ่านงานบริการไปถึงผู้รับบริการด้วยนะครับ ตัว I ครับ หรือว่า Insist หรือว่าการยืนหยัดในสิ่งที่ทำ ในการทำงานแน่นอนครับว่ามักจะพบเจอปัญหาอยู่เสมอ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาก็ขอให้เรายืนหยัดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ สิ่งที่เรากำลังให้บริการอยู่นั้น เป็นการส่งมอบการบริการที่ดีไปยังลูกค้าครับ หลายครั้งที่ลูกค้าเข้ามาพบเรามาร้องเรียนกับเรา มาด้วยปัญหามาด้วยอารมณ์ ต้องการที่จะร้องเรียนในการบริการที่ไม่เรียบร้อยไม่ได้รับความประทับใจ หน้าที่ของเราคือยืนหยัดที่จะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า ไม่หวั่นในเสียงตำหนิที่ลูกค้าตำหนิมา และก็ไม่เอาปัญหานั้นเข้ามาในตัวเราจนทำให้เกิดความท้อแท้หวั่นไหวครับ ตัว N หรือว่า necessitate ครับ ถ้าหากเราแปลตามความหมายของคำก็คือการทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แต่ถ้าหากเราแปลตามบริบทของการให้บริการ ก็คือการทำให้ลูกค้าเป็นคนสำคัญ คือเราต้องมองว่าลูกค้าเป็นคนสำคัญที่จะได้รับการบริการที่ดีและเท่าเทียมครับ ตัวสุดท้ายคือ D devote ครับ หรือว่าการอุทิศตนให้กับงานที่ทำ หรือว่าการมุ่งมั่นทุ่มเทด้วยใจบริการอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานบริการอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าก็จะพบเห็นก็จะเกิดความประทับใจ และก็พร้อมที่จะให้อภัยในข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับ นอกจากลูกค้าประทับใจแล้วเพื่อนร่วมงานก็จะชื่นชอบ ผู้บริหารก็จะชื่นชมด้วยครับ ทั้ง สิบเอ็ด คุณสมบัติตามตัวอักษรของคำว่า Service Mind ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง แต่ได้มาจากการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ แต่ผมมองเห็นว่าเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่นักบริการที่ดีจำเป็นต้องมีครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อเรามี Service Mind แล้ว มีปัจจัยประกอบอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราสามารถบริการลูกค้าได้อย่างประทับใจครับ ปัจจัยแรกนะครับก็คือการสร้างบรรยากาศในการทำงาน การสร้างบรรยากาศง่ายๆ คือการจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับการให้บริการให้สบายตาสบายใจทั้งลูกค้าและผู้ให้บริการนะครับ โดยจัดสถานที่ให้มีความสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ มีสถานที่พักผ่อนหรือว่าจุดพักรอนะครับ ยกตัวอย่างถ้าท่านเป็นลูกค้าของโชว์รูมรถยี่ห้อต่างๆ เวลาเราเอารถเข้าไปซ่อมบำรุงที่ศูนย์ก็จะพบว่าโชว์รูมในยี่ห้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda นะครับ ก็จะมีการจัดสถานที่พักรอสำหรับลูกค้า มีโทรทัศน์ มี Wi-Fi มีเครื่องดื่มไว้บริการลูกค้า ระหว่างที่รอซ่อมรถด้วยนะครับ ปัจจัยที่สองครับคือการออกแบบระบบงาน มีการวางระบบงานให้สะดวก ง่ายต่อการเข้าถึงจุดบริการนะครับ นอกจากนั้นยังมีการลดขั้นตอนการให้บริการเพื่อให้เกิดการบริการที่รวดเร็วขึ้นนะครับ เช่น การมีป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการอย่างชัดเจน ลูกค้าสามารถดูจากป้ายโดยไม่ต้องสอบถามใครก็ได้นะครับ หรือว่ามีการจัดระบบการให้บริการแบบ one stop service บริการจบในจุดเดียว หรือพูดง่ายๆครับ ก็คล้ายๆกับมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวกหรือว่า จี อี ซี ซี นั่นเองครับ ปัจจัยที่สาม คือการรับฟังเสียงของลูกค้าเพื่อนำมาปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นครับ เสียงของลูกค้านั้นเป็นคำกว้างๆ รวมไปถึงคำติชม ข้อเสนอแนะ ข้อร้องเรียน ความต้องการ ความคาดหวัง และรวมไปถึง ข้อคิดเห็นที่ได้รับหลังจากการติดตามประเมินผลการให้บริการครับ เสียงเหล่านี้สำคัญมากครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าบริการที่เราส่งมอบไปให้กับลูกค้านั้นดีหรือยังถูกใจลูกค้าหรือไม่ เราจึงจำเป็นจะต้องมีการฟังเสียงของลูกค้า แล้วนำมาปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจและประทับใจครับ ปัจจัยที่สี่นะครับการพัฒนาช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการให้บริการ ลูกค้าส่วนใหญ่คุ้นชินกับการนำเทคโนโลยี หรือว่าการใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ ถ้าหากองค์กรของเราไม่อยากตกไปจากกระแสของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การพัฒนาช่องทางการให้บริการทางออนไลน์ หรือว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้บริการ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ดังนั้นองค์กรต่างๆ จึงควรนำเอาบริการเข้าสู่ในระบบออนไลน์ให้มากที่สุด ถ้าครบในทุกกระบวนการบริการได้ยิ่งดีครับ ส่วนผู้ให้บริการด่านหน้าหรือว่า Front Office นั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถแนะนำให้ลูกค้าหรือผู้รับบริการนั้นเข้าถึงการบริการออนไลน์ได้อย่างถูกต้องและสะดวกสบายครับ และปัจจัยที่ ห้า ปัจจัยสุดท้ายคือการคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าความต้องการของลูกค้าไม่มีหยุดนิ่ง และนอกจากนั้นการบริการคือการแข่งขัน ในฐานะของผู้ให้บริการ เรามักจะมีคู่แข่งและคู่เทียบอยู่เสมอครับ ดังนั้นมันจึงมักมีคำพูดที่ว่าที่นั่นดีกว่าที่นี่เร็วกว่าหรือว่าที่นั่นสะดวกกว่าอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นผู้แพ้หรือผู้ที่อยู่ล้าหลังในสนามการแข่งขันของการให้บริการ เราจึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนานวัตกรรมนำมาสนับสนุนการให้บริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เราอยู่ในฐานะของผู้นำในตลาดผู้ให้บริการครับ และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับเป็นการตอกย้ำให้ทุกท่านได้เห็นความสำคัญของคำว่า Service Mind หรือว่าหัวใจของการให้บริการครับและเพื่อให้ทุกคนทุกฝ่ายในองค์กรมองเห็นภาพร่วมกันว่าการให้บริการนั้นเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้การพัฒนาองค์กรเป็นไปอย่างยั่งยืน ซึ่งนอกจากการที่เราจะทำให้ลูกค้าประทับใจจนเกิดความผูกพันภักดีแล้วนะครับ มันยังเกิดการบอกปากต่อปาก การพูดต่อๆกันไป และทุกวันนี้ครับสำคัญยิ่งกว่านั้นเพียงคลิกเดียวในโซเชียลมีเดียที่ลูกค้าจะบอกต่อการรับรู้สามารถสร้างได้เป็นล้านล้านคนภายในคลิกเดียว ดังนั้นจึงอยากจะตอกย้ำกับทุกท่านอีกครั้งนะครับว่าการมีหัวใจของการให้บริการคือปัจจัยสำคัญของความสำเร็จขององค์กรครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามกันมาได้ทางอีเมลนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ